สนับสนุนโดย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา7-Eleven
การเกิดข้อมูลรั่วไหลในการทำสงครามที่กำลังเกิดขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องในยูเครนนะครับมาวิเคราะห์กันว่าจะเปลี่ยนรูปแบบหรือว่ายุทธศาสตร์ในการทำสงครามอย่างไรบ้างไหมและใครเป็นคนทำข้อมูลนี้รั่วข้อมูลนี้
ค่ะ
ครับ
คืออะไรใช่ไหมครับข้อมูลที่รั่วคืออะไรครับ
ค่ะก็เป็นนายทหาร 4 คนของเยอรมนีประชุมกันผ่านทางออนไลน์วิดีโอคอน
อือฮึ
ครับ
เฟอเรนซ์หนึ่งในนั้นมีผู้บัญชาการทหารอากาศนะคะก็คุยกันเรื่องแบบ scenario สงครามในยูเครนแล้วก็พูดถึงเรื่องการจัดส่งอาวุธไปให้อย่างเช่นขีปนาวุธทอรัสของเยอรมนีควรจะส่งให้ยูเครนดีไหมนะคะ
ครับ
แล้วก็มีการพูดถึงว่าเอ๊ะขีปนาวุธนะมันจะถูกเอาไปใช้โจมตีสะพานเคิร์ชที่มันเป็นสะพานหลักที่เชื่อมระหว่างรัสเซียกับไครเมียหรือเปล่า
อืม
แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องขีปนาวุธที่อังกฤษกับฝรั่งเศสจะจัดส่งให้ยูเครนก็คือเหมือนพูดเรื่องสงครามในยูเครนนั่นแหละ
อ่า
ความยาวตั้ง38นาที
โอ้
อืมออกทาง RT News ใช่ไหมครับ
ใช่ RT ของรัสเซียเอามาเผยแพร่ใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้
ทีนี้ก็เรื่องใหญ่โตเลยแล้วเยอรมนีก็มายอมรับว่ามันเป็นคลิปจริงมันคือเสียงจริง
อืม อืม
แต่มันไม่ได้มีอะไรนะคือมันเป็นการแค่ประชุมของทหารคุยก็คือเหมือนประเมินสถานการณ์อะประเมินสถานการณ์ที่นู่นที่นี่เลยนะอันนี้ก็คือประเมินสถานการณ์ในยูเครน
อืม ครับ
แต่ฝั่งของรัสเซียเนี่ยดมิทรี เปสคอฟเขาบอกว่าเห็นไหม ฉันบอกแล้ว
ครับ
ว่าเยอรมนีเกี่ยวข้องกับสงครามนี้โดยตรงแค่ยูเครนเนี่ยมันแค่ตัวแทนชาติตะวันตกเนี่ยเขารวมกันเขาสู้แบบนี้มาตั้งนานแล้วอันนี้มันคือหลักฐานชัดเจนอัน
อืม อืม
อ่า
นี้เป็นเหมือน narrative ใช่ไหมการเล่าเรื่องในฝั่งรัสเซีย
ครับ อ่า
อืม
และทีนี้ฝั่งเยอรมนีนะคะตัวรัฐมนตรีกลาโหมบอริส พิสทอเรียสเนี่ยก็บอกว่า มันเป็นคลิปจริงกำลังตรวจสอบอยู่แต่ไม่มีอะไรเราไม่ได้เข้าไปทำสงครามโดยตรงเราไม่เกี่ยว direct เนี่ยเราไม่เกี่ยวอะไรเลยเราไม่ทำแล้วก็บอกว่าทุกคนต้องระวังนะเนี่ยเห็นไหมรัสเซียใช้วิธีนี้แล้วรัสเซียกำลังทำสงคราม
อื ม
information อยู่เขา
โอ้
ครับ
กำลังทำให้เราแตกแยก
โอ้
อย่าไปเชื่ออย่าไปอันนี้เราไม่ได้ไปเข้าเกี่ยวข้องจริงๆอ่ะคุณเชื่อใครดิฉันก็เล่าอินมากเลยนะเนี่ย
อืม เหมือนเสมือน
เออ
เหมือนได้ฟัง
หนึ่งว่าไปอยู่ในเป็นคนที่5 เป็นคนที่ 5
เหมือนได้ฟังคลิปหลุดอะไรเงี้ยเอางี้คือดูข่าวต่างประเทศแบบเนี้ยนึกถึงเหมือนแบบเราดูหนังเนาะหนังยุคสงครามอะ
เออ ครับ อา
อืม
ข้อมูลรั่วดักฟังนู่นนั่นนี่
ใช่ๆ
ครับ
ทีเนี้ยทางฝั่งเยอรมนีเขาก็บอกว่าโอเคเขาตรวจสอบแล้วเขารู้แล้วว่ามันรั่วได้ไง
เออ
อืม
มันมาจากความผิดพลาดส่วนบุคคลเพราะว่า
อืม
โอ้โฮ
คนที่หนึ่งในนั้นที่ประชุมเนี่ยเขาไปนั่งประชุมอยู่ที่สิงคโปร์เพราะว่าไปร่วมงานสิงคโปร์แอร์โชว์
อ
อ๋อนึกว่าไปคอนเสิร์ต
แล้ว
า
Taylor Swift
ไม่ใช่ นี่คุณก็จะโยงเทเลอร์สวิฟต์
<laughs> อาแต่เขามีงานใหญ่ที่ผมเพิ่งเล่าให้ฟังว่าสิงคโปร์แอร์โชว์เป็นงานใหญ่มากเออ
ใจ
แล้วคือเขาก็เหมือนไปเชื่อมต่อเน็ตที่นั่นเนาะใช้โปรแกรม WebEx อะไรก็ไม่รู้
อุ๊ยตายแล้วอันนี้สิงคโปร์ก็เสียชื่อเหมือนกันนะอย่างงี้
แล้วก็อาจจะนำไปสู่การถูกดักฟังได้
เออ
อันดิฉันก็โยงไปถึงภาพยนตร์อีกแล้วคือรัสเซียเยอรมนีหรือว่าชาติตะวันตกเวลาเขาทำสงครามเราก็จะเห็นในหนังว่ามันมีการดักฟังกันไง
แต่ จงใจหรือเปล่าเป็นถึงทหาร
เออ ระดับสูงด้วยนะ
ระดับสูงด้วยจะกล้าอันนี้ผมขอคิดไปอีก
ครับ
อ่าฮะ
ขั้นหนึ่งเลยนะ
อะฮะ
อ่าฮะ
conspiracy เลยจงใจด้วยหรือเปล่า
อืม
ในการที่จะให้มันรั่วเพราะว่าไม่น่าพลาดในเรื่องง่ายๆแบบนี้นะครับ
อืม
ใช่ทีนี้อ่ะถ้าคุณวารินบอกว่าจงใจหรือเปล่าเนี่ยดิฉันก็คิดเองละจินตนาการเก่งเ
อืม
อ่า
พราะว่า เยอรมนีเนี่ยยูเครนเขาขอขีปนาวุธทอรัส
โอ้ขอมานานแล้วนะ
ที่มันมีพิสัยไกลประมาณ500กิโลเมตร
ครับ
ครับ
แล้วขอไปเท่าไหร่ นายกเยอรมนีเขาก็ไม่ให้แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถกเถียงในสังคมเยอรมนีมากๆว่าเอ้ยให้ไม่ได้นะไม่ควรให้นะไม่เหมาะสมเพราะว่าฝั่งเยอรมนีกลัวว่าเกิดยูเครนได้ทอรัสเนี่ยไปแล้วเอาไปยิงเกิดไปยิงใส่มอสโกเนี่ย
อืม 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 เออ
อืมโอ้นี่เรื่องใหญ่เลยนะเพราะว่าศักยภาพมันไปถึงแล้วอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าให้ทอรัสไปเนี่ยมันปฏิเสธความมีส่วนร่วมไม่ได้เลยนะเพราะว่าทอรัสเนี่ยให้ไปเนี่ยตัวเยอรมนีต้องเป็นคนกำหนดล็อกเป้าให้
เมืองหลวงเนี่ยเรื่องใหญ่เลยเพราะว่า
อืม
คือมันมีเรื่องเทคโนโลยีเข้าไปเกี่ยวด้วย
นั่นแหละอ่ะมันก็อ่านนี้ถ้าคุณวารินบอกว่าจงใจแกล้งปล่อยหรือเปล่าก็อาจจะเป็นไปได้ไงว่าก็จะได้แบบเหมือนเป็นการกดดันว่าเยอรมนีจะได้ไม่ต้องส่งไงเพราะว่า
ครับ อ
อ่า
ข่าวมันรั่วมาแล้ว
า
ใช่ไหม่
ใชๆๆเพราะสุดท้ายเพราะเยอรมันเนี่
อันนี้ก็มองได้อีกมุมนึง
อ่า
ยต้องระวังทีนี้เยอรมนีจะส่งให้ง่ายๆยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยครับอย่างเงี้ย
ต้องหาวิธีการ
เออ
ครับ
ที่จะทำไงไม่ให้ต้องส่งไง
เออ
อืม
เออเพราะว่าจริงๆแล้วโมเมนต์
เออ อันนี้คุณคิดลึกเหมือนกันนะเนี่ย
ต้องคิดอย่างไม่ระดับทหารคุณแต่
<laughs>
เออเออ
ระดับสูงขนาดนี้
ละท่านที่คุณพูดมาตำแหน่งแต่ละคน
ครับ
กับเรื่องง่ายๆแบบนี้อะไรที่มันเป็น
อือหือ
confidential แล้วเขาประชุมกันแบบนี้แล้วแหมเบสิกเลยอะหลุดมาทางแบบ
อืม
Wi-Fi สิงคโปร์
สิงคโปร์แอร์โชว์
สิงคโปร์ สิงคโปร์แอร์โชว์คือสิงคโปร์ในฐานะประเทศเขาไม่ออกมา
เออ
โวยวายเรื่อง
ใช
นี่
นี้ก็
่
ถูกพาดพิง
แล้วประเด็นค
ใช
อะ
่
ือรัฐมนตรีกลาโหมเยอรมนีดันไปพูดว่างานสิงคโปร์แอร์โชว์เนี่ยอาจจะกลายเป็นสนามข้อมูลของหน่วยข่าวกรองรัสเซีย
อ้าว
เออ
คือเพราะว่ามันเป็นสิงคโปร์แอร์โชว์คงจะมีทัพอากาศแต่ละชาติไปเยอะไง
ใช่งานใหญ่เลย
อ่า
อาจจะมีการคุยกันนัดการประชุมกันอะไรก็ไม่รู้ก็เลยกลายเป็น
ครับงานใหญ่เลยครับ
อ่า
สนามข้อมูลให้กับหน่วยข่าวกรองรัสเซีย
ครับ
อืม
โอ้แต่ อีกละผมก็ไม่เชื่อว่าระดับข้อมูลแบบนี้จะคุยกันในที่ที่
อืม
ไม่ระโหฐานขนาดนั้นนะในแอร์โชว์แบบมัน obvious มากเลย
แล้ว ใช่แล้วข้อมูลมัน
ไม่คือเขาไป
ไมๆๆ
อะเออ่เออเออ
คุยในห้องประชุม
อ่ะแต่ว่าอยู่ในงานแอร์
ใช่
อยู่ในประเทศสิงคโปร์
เข้าใจไม่ คงไม่ได้ไปคุยกันใน
เออ
พื้นที่ exhibition หรอกแต่ผมหมายถึงว่าอยู่ในงานนี้ไงไปงานนี้แล้วก็มันไม่ใช่ที่ของเขาอ่ะมันไม่ใช่
อ่าฮะ
comfort zone ของเขา
อืม
อ่า
แน่นอนอ่ะถูก
อืม
ฮะ
ไหมครับอย่างน้อยก็ต้องเป็นสถานทูต
มันก็ไม่ safe เนาะ ครับ อาๆ
เยอรมนีในสิงคโปร์ไหมหรือว่าอะไร
ครับ
คือตามข่าวไม่ได้บอกว่าเขานั่งประชุมกันที่ไหน
อ่า ที่ไหนอ่า
แต่ตัวคนที่เขาคิดว่าข้อมูลมันหลุดมามันน่าจะหลุดที่ปลอดภัยน้อยสุดคงจะเป็นที่สิงคโปร์เพราะไม่ได้อยู่ในประเทศหรือเปล่าไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของตัวเองหรือเปล่า
อ่า อ่า
ตามความเข้าใจนะ
อืม
อ่า
อันนี้ฝั่งเยอรมันใช่ไหม
และนั่นถ้าเกิดให้คิดว่าบอกว่าตั้งใจนี่ก็คิดสนุกเลยนะฮะแบบถ้าเกิดว่ารั่วที่เยอรมนีเดี๋ยวก็จะถูกตั้งคำถามไปว่าโอ้โหระบบของเรา
อาก็ไปที่สิงคโปร์โอ้
ไม่มั่น ไม่มั่นคงขนาดนั้นเลยเหรอ
โฮนี่ คิด
ไม่มั่นคงขนาดนั้นเลยเหรอเราไป blame เอเชียมันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ซับซ้อน คิดซับซ้อน <laughs> นี่คิดซับซ้อนมากเลยนะครับ
สิงคโปร์บอกไม่เป็นไรเรามีเทเลอร์สวิฟมา6รอบละใครอยากทำอะไรก็ทำ
<laughs> ครับ
อันนี้เยอรมนีกับรัสเซีย
เออ เออ
ยังมี รัสเซียกับฝรั่งรัสเซียกับฝรั่งเศสอีกคุณจำได้ไหม
อ๋อ
มาครงอ่ะบอกว่าอะไรมาครงบอกว่าไม่ตัดความเป็นไปได้ที่จะต้องส่งทหารเข้าไปเพราะ
อา
เออ
ครับ
ว่าเป้าหมายสูงสุดคือต้องชนะรัสเซียใช่ไหมคะ
แต่ไม่มีใครเอาด้วยกับมาครง
ชาติยุโรปไม่มีใครเอาด้วยเลยแล้วมาครงเขาก็ยังไม่ยอมแพ้นะคะตอนนี้
เออ
ยังไปต่ออีกนะ
ไปต่ออีกมาครงเนี่ยก็เรียกร้อง
เขาลืมหรือเปล่าว่าปีนี้เขาต้องเป็นเจ้าภาพจัดโอลิมปิกเนี่ย
ไม่ดิฉันคิดว่าอันนี้ก็คิดเองอีกแล้ว
อ่ะ <laughs>
<laughs> มีเลือกตั้งรัฐสภายุโรปไง
อ๋
อ่า
วันที่เดือนมิถุนายนนี้เขา
อ ครับครับ
เออ
ก็อาจ
กลางปีเนี่ยแหละอืม
จะพูดเอาใจคนที่โปรตะวันตกหรือเปล่า
อ่า
ดึงฐานเสียงตะวันตกหรือเปล่าคือเขาก็ออกมาเป็นผู้นำเลยไงเขา
อ่า อืม
อืม
ก็ตอนนี้เขาออกมาเรียกร้องชาติพันธมิตรว่าอย่าขี้ขลาดบอกงี้เลยนะอย่าขี้ขลาดต้องเดินหน้าสนับสนุนยูเครนต่อไปแล้วทีเนี้ย
<chuckles> อืม
สัปดาห์หน้าเนี่ยรัฐสภาฝรั่งเศสเขาจะต้องมีการลงมติโหวต
อืม
นโยบายเกี่ยวกับยูเครนใช่ไหมคะ
อืมอืม
มาครงเขาก็เชิญบรรดาแบบหัวหน้านักการเมืองหลายพรรคอะฝ่ายค้านเขาก็ต้องเชิญมาแล้วเขาก็เชิญมาประชุมแล้วประชุมเสร็จเนี่ยบรรดาหัวหน้าพรรคการเมืองเขาออกมาเขาก็ให้สัมภาษณ์สื่อนะดิฉันก็จะอ่านให้คุณฟังนะ
อ่า
มีหัวหน้าพรรคกรีนปาร์ตี้ที่ฝรั่งเศสบอกว่ามาครงบอกว่าปูตินเนี่ยคือไม่มีขีดจำกัดแล้วนะเพราะฉะนั้น
อืม
มาครงเลยบอกว่าเราก็ต้องไม่มีขีดจำกัดเช่นกัน
อืม
แล้วเธอก็บอกว่าประชุมออกมาแล้วคือเครียดเลยตกใจกังวล
อืมอืม อืม
แล้วก็มี ประธานพรรค ขวาจัด แต่เดิมก็คือพรรคของเลอเปนใช่ไหมแต่เขาเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นพรรค
อืมอืม
National Rally นะคะ
อืม
เขาก็บอกว่าเขาขอมาคงว่าอย่าไปทำสงครามกับรัสเซียนะเพราะว่าฝั่งนี้เขาไม่เอาอยู่แล้วเนาะฝั
อืม อืมอืม่
งขวาของฝรั่งเศสเนี่ยเขาไม่เอาอยู่แล้ว
อืมอืม อืม
ส่วนผู้นำฝ่ายซ้ายนะคะก็บอกว่า
อืม
ก่อนเข้าประชุมก็กังวลนะออกมาเนี่ยเครียดยิ่งกว่าเดิม
กังวลหนัก
เครียดหนักกว่าเดิมอีก
กังวลยิ่งกว่าเดิมนะคะคือเหมือนแบบมีความรู้สึกว่ามาครงอ่ะกำลังจะทำอะไรหรือเปล่าเพื่อให้เราเข้าไปเกี่ยวข้องกับสงครามครั้งนี้โดยตรงซึ่งบรรดาพรรคการเมืองในฝรั่งเศสเนี่ยไม่เห็นด้วย
<laughs> ครับ อืม
อ่า
อันนี้ก็น่าแปลกใจในท่าทีของมาครงไงว่าดูขยับเยอะขยับเยอะกว่าเยอรมนีแล้วก็ประเทศอื่นๆในยุโรปในเรื่องของการใช้วาทกรรมในเรื่องของการเป็นหัวหอกที่จะระดมความช่วยเหลือ
เขาต้องการจะเป็นผู้นำ EU ด้วยหรือเปล่าคือก็ต้อง
ครับ
ค่ะ
ยอมรับนะครับว่าคือก่อนที่แมร์เคิลจะก้าวลงไปเนี่ยไม่มีใครกลบรัศมีบารมี
ค่ะ
มาเคิลเลยอืม
ของแมร์เคิลได้เลยแต่ตอนนี้ถ้าดูว่าคนเก่าแก่ในกลุ่มนั้นที่ยังอยู่
อืม
ครับ
มาถึงยุคนี้ก็คือมาครงเพราะว่าชูล
ก็มาครง
อืม
ส์ก็เฉย
ค่ะใช่
บารมียังไม่ถึงครับ
ๆ ดูไม่ค่อยมีบทบาทใน
ครับ
อืม
เวที EU สักเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
อือฮึใช่ค่ะ
อิตาลีก็เฉยๆ เพราะว่าเขาก็มีปัญหาในประเทศเขา
ค่ะ
ข้างในครับ
อยู่แต่ว่ามาครงจะดูเป็นเหมือนกับตัวที่ต่อเนื่องไงฮะจากสมัยของแมร์เคิลมาสู่ยุคนี้
ครับ ครับ
ซึ่งเขาต้องการสิ่งนี้มาตลอดอยู่แล้ว ผมว่านี่เป็นการต้องการที่จะแสดงวิสัยทัศน์ของเขาเพื่
อ่าฮะ ค่ะ
ครับ
อ แล้วเขาก็ไม่ได้ลงเลือกตั้งต่อแล้วด้วยไงปีนี้
ไม่ได้แล้วหมดละอืมใช่
ถูกไหมฮะ
Legacy อะ
ค่ะ
นั่นคือ legacy ที่เขาอยากจะ
สุดท้ายแล้วครับ อืม
คาไว้ใน EU ด้วยหรือเปล่า
อืม ใช่ค่ะอันนี้ก็เห็นด้วยแล้วก็ประกอบกับถ้าสังเกตคิดว่าอังกฤษเองอ่ะค่อนข้างจะลดบทบาทเรื่องยูเครนลงไปเพราะว่าอังกฤษตอนนี้ไปวุ่นกับตะวันออกกลาง
อืม อ่า
อืม
ครับ
โดยเฉพาะทะเลแดงใช่ไหมคะจะเห็นความเคลื่อนไหวของอังกฤษเกี่ยวกับยูเครนเนี่ยไม่ได้มากเท่าฝั่งยุโรปคือยังเคลื่อนไหวอยู่นะแต่บทบาทมาครงที่ออกมาพูด
อืม อืม อืมอืม อืม
ด้วยการเรียกร้องการกระตุ้นอะไรต่างๆเนี่ยคือมันจะอยู่ที่มาครง
อืม
มาครง
มากกว่า
เสริมคุณมิ้งนิดนึงอังกฤษเนี่ยผมเพิ่งกลับมาเนี่ยลำพังแค่เรื่องในประเทศเขาเนี่ยก็วุ่นวายมากเพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีการเลือกตั้งด้วยเหมือน
อืม
อืมอืมเออใช่
กันเนี่ย เราตอนนี้คะแนนนิยมของอนุรักษ์นิยมเนี่ยไม่ดีเลย
อืม
ตอนนี้เท่าที่คุยกับชายไม่
ริชีสุนักนะ
เพราะว่าริชีเขาไม่ได้มาจากการเลือกตั้งไงครับ
ดีเลย ครับ
เออ
อืม
คือมันมาจากการที่ Conservative ไม่ยอมยุบสภาคือถ้ายุบเนี่ยไม่มีทาง
ครับ อืม
ว่าริชีจะได้แน่นอนนะครับคือ
ใช่
Labour มาแรงตั้งแต่สมัย Liz Truss แล้วตอนนั้น
ครับ
แต่ว่าคือเขาเล่นเกมว่าเขามีสิทธิ์ที่จะใช้
อืม
choice นี้ในการไม่ยุบสภา
ครับ
จนมาเป็นตัวเลือกสุดท้ายคือริชีซูนัก
อือฮึ
อืม
อือฮึ
แต่ว่าก็ท้าทาย
ค่ะ
ครับ
มากว่าถ้าเกิดเลือกตั้งเนี่ย ผมเองก็คิดว่าคงไม่ใช่ริชีซูนักถ้าเลือกตั้งตอนนั้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นการเลือกตั้งถ้ายุบสภานะ
อืม
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN World Today นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกการติดตามทั้งรายการสดและคลิปอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ